เป็นอีกหนึ่งวันที่เราตั้งใจออกจากบ้าน โดยวันนี้มีจุดมุ่งหมายปลายทางคืออยากไหว้พระทำบุญ และเราก็ได้พบเจอกับสถานที่แห่งนี้
สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับเราอีกแล้วนะคะ Gopuu ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปไหน ตามไปเลยค่ะ
การเดินทางราบรื่น ถนนหนทางค่อนข้างดี ไม่มีปัญหารวมถึงสถานที่จอดรถเยอะแล้วก็กว้างขวางสะดวกสบาย
หลายคนเห็นข้างหลังปูคงจะเดาออกแล้วนะคะ ว่าตอนนี้ปูอยู่ที่ไหนใช่ค่ะ ตอนนี้ปูอยู่ที่อุทยานพระพิฆเนศคลองเขื่อนจังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาไหว้พระพิฆเนศองค์ยืนที่เป็นองค์สำริดกันนะคะ
จะมีเป็นชุด60กับ100ค่ะ แล้วแต่เราเลือกได้เลยนะคะ
ต่างกันยังไงอะคะ60กับ100
อันนี้60 บาทจะเป็นของเวียนค่ะ ถ้า100จะเป็นของใหม่หมดเลย
อ๋อ งั้นเอา100ค่ะ
100อันนี้ทำบุญใส่ตู้ได้เลยค่ะ
ค่ะ
ด้านซ้ายมือตรงพระศิวะก่อนค่ะ ที่เหลือพี่ถวายองค์ใหญ่ได้เลย
อ๋อ โอเค ขอบคุณค่ะ ตอนนี้ไปจัดชุดบูชามาแล้วนะคะ ชุดนี้100บาทค่ะ จะเป็นของใหม่ไม่เวียน ถ้าเกิดเป็น60บาทเนี่ยจะเป็นชุดของเวียนนะคะ อันนี้เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปลอยเทียนดอกบัวสีแดงตรงพระศิวะก่อน แล้วที่เหลือเนี่ยเราค่อยถวายองค์พระพิฆเนศ
เดินจากจุดจำหน่ายชุดบูชาไม่ไกล เราจะเจอกับศาลาพระศิวะอยู่ด้านซ้ายมือ เราจะทำตามคำแนะนำที่ได้มาคือจุดเทียนดอกบัวเพื่อบูชาพระศิวะก่อน จากนั้นเราก็ไปจุดธูปเทียนบูชาพระพิฆเนศองค์ใหญ่กัน ณ จุดที่เรายืนไหว้ขอพรนี้จะอยู่ด้านหน้าองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่เลย เราสามารถที่จะยืนขอพรแล้วก็ขอสิ่งต่างๆที่เราอยากได้อยากปรารถนากับท่านได้ณจุดนี้ รอบฐานพระพิฆเนศจะมีซุ้มปูนปั้นพระพิฆเนศปางต่างๆให้ได้ชม พร้อมบอกชื่อแต่ละปาง ที่นี่เป็นสถานที่กลางแจ้งนะคะ แดดค่อนข้างร้อน แต่โชคดีหน่อยวันที่เราไปแดดไม่ร้อนยังพอเดินได้ แต่ถ้าใครมาวันที่แดดจัดแดดจ้า แนะนำให้พกร่มมาด้วยค่ะ พระพิฆเนศปางสำริดสำเร็จสมปรารถนา มีความสูงรวมฐาน 39 เมตร ประกอบขึ้นจากชิ้นส่วนสำริดถึง 854 ชิ้น ถือได้ว่าเป็นพระพิฆเนศเนื้อสำริดองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ที่พระบาทมีหนูกอดลูกมะพร้าว หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ของแผ่นดิน พระหัตถ์ทั้งสี่ถือดอกบัว มะม่วง กล้วย อ้อย และขนุน ในบริเวณเดียวกันจะมีศาลาพระพิฆเนศองค์สำริดจำลองให้ประชาชนได้กราบไหว้และปิดทอง ด้วยความสง่างามของพระพิฆเนศปางสำริดนี้เป็นสิ่งดึงดูดศรัทธาของมหาชน ทำให้มีผู้คนหลั่งไหลมาจากทั่วทุกสารทิศไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ